วันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft นะ วันนี้จะมาแกล้งคนกันนะชื่อว่าฟิล์มทีวีนะครับ เกาะมันผมไม่มีวันตายนะครับ <laughs> กระดูกช้า ฆ่าคนด้วยกระดูกกันช้านะ ตีตีผมไม่ตายสักทีนะ ตีผมผมก็ไม่ตายครับ เห็นไหมเลือดไม่ลดเลย ถ้าสังเกตเลือดดีๆนะครับเชื่อ เชื่อ ใช้ดาบฟันนะครั้งเดียวเจาะ ไม่เชื่อลองดูนะ เชื่อ มันไม่จะปึกกันนะนัดเดียวจ่อเลยนะครับ แค่คนอย่างมันนะครับ ทีพีกลับมานะครับ ที พี F F O P R ดาบฟันครั้งเดียวจ่อเลยนะครับ เป็น V P N T U A R P W P V T เขาบอกแบบงั้นเราทีพีเขามาก่อนดีกว่านะไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ แป๊บนึง ใช้แอดมินอาร์เมอร์ไปบ้างนะ แอดมินอาร์เมอร์ไม่มีวันตายนะครับ ตียังไงก็ไม่ตายนะตกโลกยังไม่ตายเลยนะคะไม่รู้ตกโลกตายหรือเปล่าครับ ห้าลุมหนึ่งผมยังชนะเลยนะครับ แป๊บ What the heck <laughs> แบนไอพี แบนไอพี ลงมาตีสตีฟลงมา G A M E M O D E เกมโหมดหนึ่งเอ้ยเกมโหมดศูนย์ไป S What the heck รู้ เราไม่แบนหรอก ไม่แบนหรอก แบนหรอก นึกว่าเราจะไม่แบนทำไม เพื่อนเรา what the heck ตียังไงก็ไม่ตายนะครับไม่ใช่ดูเลือดเลยนะตีแล้วก็ไม่ตายนะครับ ไม่ตายแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ กำลังไปชาร์จ แต่ใช้ดาบขึ้นมาเราจะเราจะหนาวนะสตีฟ กรอบดาบเพชรสู้กระดูกไม่ได้หรอก <laughs> สู้กระดูกไม่ได้หรอกนะสตีฟ สู้กระดูกไม่ได้หรอกกระดูกแรงกว่าดาบนะ เราทำมาจากเพชรกระดูกยังแรงกว่าเลย เออไอเออ ช่วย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  ชนะกระดูกแน่ๆเลยเราจะจะจะเราจะเราจะไม่แพ้ โอ้ชนะด้วยกระดูกครับ ธนูไอเทมเบนนะครับ เราจะไม่ใช้นะครับเอามาเล่นๆเฉยๆใครกล้าสู้กระดูกเอ็นชาร์จบ้าง ก็จะจะไม่รู้จะ คนเป็นจะสังเวียนไป เชื่อเชื่อ เชื่อ กาแฟ เชื่อ ไอ้ มีปฏิกิริยาเนี่ยโอ้ยนายจุง โย่ ปฏิกิริยา กลัวแล้วอ่ะ นะ โพซิชัน X นะ เอ็กเอ็กเราไม่มันตายหรอกนะ เออชุดต่อสู้ก็ได้ What the heck อาจารย์จอหน้าเอาไงกลัวเหรอเชื่อ เอา What the heck ผมเลย G F ชอบ ขอโทษนะ เงียบ ไม่ต่อเลยฟิล์มเตา เจอเจอดาบนี้ขึ้นมาแล้ว ชิง เราไม่มีวันตายนะจ๊ะเพื่อน ใส่เกาะเข้าใจ จะจะ จะเชื่อ เราเอ็นชาร์จแป๊บ เอ เอ็น E R G G หนึ่งสอง วิ่งเอ็นชาร์จ จะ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 พูดได้พูดได้เราไม่มีวันตายหรอกชุดเพชรแพ้ชุดตึง เราไม่ชุดเกาะเราไม่แต่ชุดเกาะก็ได้อะ เอาของคืนเพื่อนเรานี้เอาเพชรเฟรม เอ็ก โอ้ย เอาเลยเอาให้ ชิ ชิจะจะจะเรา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 เอ็นใช่ไหม สวัสดี เราเข้าคนตาย แล้วของมันตก โอเคครับ โอ้ย ว่าพระจันทร์พระจันทร์งามเด่นวันพระจันทร์จบเย็น สีพระจันทร์มาเจ้ายอมได้ละยิงอยู่เพื่อน วันคืน กลุ่มที่ไม่พยายามให้ยิงปืนก็ต้องตายอย่างนี้ใช่ไหมเอาเดี๋ยวทุย ต้องรอเข้ามาอีกนะครับผม ใส่ก่อนไอ้ชาร์จดีกว่านะครับ เราจะไม่ได้บอกว่าเอาของเราดีกว่านะครับ E M C V H R V R T ถ้าเอาเยอะดีกว่า โอ้โห เกาะเราไปแล้ว เชื่อ เออ เอาเกาะเราคืนมา ไม่ใช่ มาพอ แรงก็ได้อ่าพอละ พอละ เราอยู่บนรถนะครับกำลังไปต่างจังหวัดนะครับ พอละลงของ เดี๋ยวก็จบคลิปกันแล้วนะครับ จบ จบคลิปกัน มาจบคลิปกัน ของคืนเขาดีกว่าเดี๋ยวเขางอนเอานะ เขาเพิ่งเข้าเซิร์ฟได้เมื่อวานนี่นะครับ ตอนนี้คนเล่นน้อยต้องทำใจนะครับ ไม่งั้นมันเกาะเรานี่เกาะอะไร Question X เหรอ หนึ่งนะครับ ใครมาแจก งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันครั้งหน้านะครับ